สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอนะคะ คลิปนี้จะเป็นการมา เล่าถึง ลายมือที่มีความพิเศษนะคะ คือการที่มีกากบาทอยู่ที่กลางฝ่ามือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวานะคะ ใครที่มีกากบาทอยู่ที่กลางฝ่ามือเนี่ย คือสัญลักษณ์พิเศษค่ะนะคะ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึง ความมีพระเกศคุ้มครองนะคะ คนที่มีพระเกศคุ้มครองนะคะ พระเกศ จะเป็นลักษณะขององค์เทพนะคะ ที่แต่งกายด้วยสีทองนะคะ มีพระขันเช่นนี้นะคะ และมีรังสีเปล่งประกายออกมา ท่านมีหน้าที่ที่จะปกป้องพระพุทธศาสนานะคะ และปกป้องคนที่ มีศีลธรรมนะคะ คนดีมีศีลธรรมนะคะ ดังนั้นคนที่มีสัญลักษณ์พิเศษที่พระเกศคุ้มครองนะคะ จะถูก วางสัญลักษณ์นี้ไว้นะคะ นอกจากในดวงจากการผูกดวงวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วนะคะ จับยามดูผูกดวงดูดวงมีพระเกศคุ้มครองนะคะ และอีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือในใจกลางฝ่ามือค่ะนะคะ ใครที่มีพระเกศคุ้มครองก็จะมีกากบาทนะคะ อยู่กลางฝ่ามือนะคะ เช่นนี้ ซึ่งลักษณะของผู้ที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนั้นนะคะ คือคนที่มีพระเกศคุ้มครอง แน่นอนค่ะ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แต่จะมีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดี อันนี้อาจารย์จะเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่อายุจะห้าสิบแล้วเนี่ยนะคะ ดวงตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าดวงของเราอ่ะเป็นดวงที่มีพระเกศคุ้มครอง ซึ่งแต่ก่อนตอนเด็กๆก็ไม่เข้าใจว่ามีพระเกศคุ้มครองนั้นดีอย่างไรนะคะ และด้วยประสบประสบการณ์ที่ได้เจอมาเนี่ยนะคะ ตอนอายุ สิบสี่นะคะ อาจารย์ประสบอุบัติเหตุนะคะ นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็พี่สาวขี่มอเตอร์ไซค์ เราเป็นคนนั่งซ้อนแล้วตกท้องร่องนะคะ ปรากฏว่าตกไปข้างรถนะคะ ตัวเราเนี่ยกระเด็นตกไปข้างรถหกล้อนะคะ ที่เป็นรถขน เอ่อ ขนของใหญ่ๆอะนะคะ แล้วปรากฏว่าในความรู้สึกของเราอะเรามีความรู้สึกว่าเราล้มลงไปแล้วล้อรถอะมันไต่ มันไต่ขึ้นมือเรา ไต่ขึ้นมือเราขึ้นมานะคะ จนถึงประมาณเกือบที่จะถึงศอก แล้วก็เราก็ร้องออกมาว่า รถทับแขน รถทับแขนนะคะ ร้องประมาณ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าล้อเขาค่อยๆถอยออกไปนะคะ คนที่เห็นเหตุการณ์ไกลๆเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ต้องตัดมือแน่นอนนะคะ แต่ปรากฏว่าแค่ถลอกกระดูกไม่แตกมือข้างขวาของอาจารย์นะคะมีรอยเมื่อก่อนจะมีรอยนะคะรอยถลอกเนี่ยนะคะรักษาอยู่ประมาณเดือนกว่าแต่กระดูกไม่แตกเอ็กซเรย์เรียบร้อยละแต่เป็นแผลนะคะแผลหนักๆที่ลึกๆก็จะเป็นแผลเป็นนะคะแต่ด้วยความที่รักสวยรักงามนะคะก็ พอโตขึ้นมานะคะก็ใช้ครีมเนี่ยทานะคะอยู่ทุกวันทุกวันทำให้รอยแผลเป็นเนี่ยนะคะมันหายและจางไปนะคะถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นยกเว้นตรงที่มันเป็นแผลเป็นนูนๆขึ้นมานะคะสกาแบบนี้ถึงจะเห็นอ่ะอันนี้คือหนึ่งเรื่องว่าดวงพระเกศคุ้มครองคือ เราจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะจากอุบัติเหตุจากพยันตรายนะคะ อีกอย่างหนึ่งนอกจากดวงจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายและอุบัติเหตุแล้วนะคะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะไม่ว่ามือซ้ายมือขวาเนี่ยการที่พระเกศคุ้มครองก็คือ เป็นคนที่จะสอนคนได้เป็นคนที่ฉลาดนะคะสามารถที่จะมีคำพูดที่จะสามารถที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยเขาเชื่อนะคะคำพูดสามารถที่จะสอนและชี้แนะชี้นำคนได้เหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งตอนเด็กๆนั้นน่ะคุณแม่ก็บอกเลยบอกว่า โตขึ้นมาเนี่ยจะต้องเป็นครูแน่นอนเพราะเวลาที่เล่นกับเพื่อนๆทีไรเนี่ย เล่นเป็นครูตลอดไม่เคยเห็นเล่นเป็นหมอไม่เคยเห็นเล่นเป็นพยาบาลไม่เคยเห็นเล่นเป็นตำรวจไม่เคยเห็นเป็นเล่นเป็นนักเรียนเล่นกันทีไร เราจะต้องเล่นเป็นครูทุกครั้ง นี่นะคะ เอ่อแล้วดวงก็เหมือนกับถูกกำหนดมานะคะว่าให้เราได้เป็นครูทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ แต่ด้วยดวงชะตาก็ไม่เคยได้เข้าใกล้หรือเฉียดเลยของการไปสมัครแอร์ทั้งๆที่เรียนสายครูนะคะเอ่อวิทยาลัยครูมานะคะ หรือสถาบันราชภัฏเนี่ยนะคะก็ เรียนเอกภาษาอังกฤษ ครุศาสตร์ภาษาอังกฤษนะคะแต่ก็ไม่เคยได้ไปไปสมัครแอร์หรือไปสอบสัมภาษณ์แอร์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะก็มาสายตรงเลยมาเป็นครูนะคะ อ่ะเรื่อง ที่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์สอนคนได้แล้วนะคะและ เป็นคนที่จะมีญาณสัมผัสที่หกมีเซนส์นะคะสามารถที่จะเป็นหมอดูได้ เพราะว่าหมอดูเนี่ยนะคะนอกจากที่จะไปศึกษาอ่านหนังสือนะคะแล้วก็เรียนรู้เยอะๆแล้วนะคะมีความสนใจแล้วเนี่ยก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือ born to be นะคะก็คือมีเซนส์มีญาณมีสัมผัสที่หกนะคะที่จะสัมผัสได้การที่เราจะมีญาณสัมผัสที่หกไหมเนี่ยนะคะ ถามว่าเคยเห็นอะไรไหมอะไรแปลกๆเคยเห็นไหมไม่ค่อยแต่ถ้าเป็นความรู้สึกนะคะเช่นขนลุกถ้ารู้ว่ามีพลังงานอะไรที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยเราจะรู้สึกได้จากความรู้สึกสัมผัสเช่นขนลุกหรืออาการปวดหัวนะคะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งก็คือไปที่ บ้าน เอ่อเก่าแก่อายุเป็นนานอะนะคะน่าจะเป็นร้อยปีนะคะที่จังหวัดแพร่นะคะ เอ่อ เป็นบ้านของผู้ครองเมืองเก่าและ ไกด์ที่เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้มีคนตายเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าเคยมี ลูกหลานของ เจ้าเมืองแพร่เจ้าเมืองตรงเนี้ยผู้ครอบครองบ้านหลังเนี้ย เขาเป็นกบฏ แล้วเขาถูกจับได้นะคะก็เลยเรียก คนรับใช้ทั้งหมดนะคะมารวมกันอยู่ในห้องนี้นะคะสมุนบริวารของเขาทั้งหมดอะนะคะคนรับใช้ของเขาทั้งหมดมาอยู่ในห้องห้องนี้และให้กินยาพิษ นะคะก็ตายกันนะคะทั้งหมดเลยประมาณสามสิบชีวิต นะคะแต่ที่เป็นนักโทษแล้วอยู่ใต้ถุนเรือนแห่งเนี้ยนะคะเป็นคุกขี้ไก่อยู่เรือนแห่งเนี้ยที่อยู่ใต้ถุนน่ะ อีกมากมายนะคะเอ่อก็ไปตอนนั้นเป็นครูละพานักเรียนนะคะไปศึกษานะคะการทำผ้าหม้อห้อมแล้วก็พาเด็กไป ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งเนี้ยนะคะปรากฏว่าในขณะที่เดินตามเด็กแล้วก็ตามเด็กนักเรียนไปเดินชมนะคะแล้วก็มีไกด์เนี่ยมาเล่าประวัติความเป็นมาของอ่า เรือนแห่งนี้นะคะปรากฏว่าก็เริ่มรู้สึก เริ่มรู้สึกปวดหัวขึ้นมา ปวดหัวทีละเล็กละน้อยละเล็กละน้อยเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วพอขึ้นไปที่ชั้นสองแล้วเขาบอกว่าในห้องเนี้ยเนี่ย มีคนเสียชีวิตเพราะการถูกวางยาพิษเนี่ย สามสิบคนในนี้หรือมากกว่านั้นอาจารย์จำข้อมูลไม่ค่อยที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ประมาณนี้นะคะก็ปรากฏว่าอืมก็รับรู้แล้วก็รู้สึกว่าหัวเราเนี่ยมันหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็ปวดหัวจี๊ดมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่เดินดูทุกห้องทุกห้องไปเนี่ยนะคะปวดมากปวดจนแบบคิดว่าไม่ไหวแล้วอะรู้สึกมันหายใจก็ติดติดขัดขัดละก็เลยก็เลยรีบลงมานะคะรีบลงแล้วก็ไปยืนอยู่ในสวนนะคะรีบออกจากจวนแห่งเนี้ยรีบออกจากเรือนแห่งเนี้ยแล้วก็ไปยืนอยู่ ข้างถนนด้านหน้านะคะ ปรากฏว่าแค่พักเดียวอาการหายหมดเลย ก็เริ่มรู้ละอืมเราสัมผัสได้ พลังวิญญาณที่เนี่ยค่อนข้างแรงมากๆนะคะแล้วก็มีความอาฆาตพยาบาทนะคะความเจ็บปวดทุกอย่างนะคะเขาคงจะ อันนี้ความรู้สึกนะความรู้สึกส่วนตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเขาคงจะมาเกาะที่ตัวเราเพราะเราสามารถสื่อได้นะคะ แต่ปฏิเสธมาโดยตลอดนะคะว่าอย่าทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามสิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่มองไม่เห็นอย่าให้มาเห็นหนูกลัว หนูกลัวอธิษฐานตลอดหนูกลัวอย่ามาให้เห็นอย่าให้หนูได้เห็น เท่านั้นเองนะคะก็คือเราเราปิดสวิตช์นะคะเราปิดสวิตช์ที่เราจะไม่ไม่รับรู้แต่ด้วยความที่เรามีเซนส์เนี่ยมีเซนส์มีสัมผัสญาณตรงเนี้ยอ่าที่สัมผัสได้นะคะก็คือในเรื่องของขนลุกและอาการปวดหัวนะคะแต่เรื่องเห็นเรื่องอะไรเนี่ยมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ด้วยความที่เราปิดสวิตช์เราปิดกั้นเรากั้นกำแพงก็จะไม่ค่อยที่จะสื่อได้สักเท่าไหร่นะคะและในการที่ดูดวงดูหมอในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีบางเคสนะคะบางเคสที่เรารู้สึกว่าเรา ดูไปเนี่ยเราก็ขนลุกไปหรือบางทีดูไปเราก็หนักหัวไปเรื่อยๆนะคะปวดหัวไปเรื่อยๆแต่น้อยน้อยนะคะน้อยนะคะ เอ่อ นอกจากเคสที่แรงๆจริงๆนะคะดวงคือดวงเขาแรงจริงๆ <coughs> ก็จะมีอาการนะคะดังนั้นก็จะตั้งกฎว่าจะไม่รับดูดวงถึงสื่อถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะเพราะว่าเคยเคยดูเคยดูไปแค่เคสเดียวแล้วปรากฏว่าเราปวดหัวมากแล้วเราหายใจติดขัดนะคะแล้วทำให้เราป่วยเราไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเราต้องพักเราต้องหยุด เนี่ยค่ะอ่านี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะดังนั้น ทีนี้อยากจะมาเล่านะคะว่าในกรณีที่มีพระเกศคุ้มครองเนี่ย นะคะพระเกศคือองค์เทพนะคะที่ทำหน้าที่อย่างที่บอกไปแล้วก็คือปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาและปกป้องคุ้มครองเอ่อผู้ที่มีศีลธรรมคนคนที่เป็นคนดีนะคะ ดังนั้นนะคะคนที่มีพระเกศคุ้มครองก็คือหนึ่งก็จะเป็นคนที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะจากอุบัติเหตุจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่จะเข้ามาถึงตัวนะคะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกเคสไปนะะเคยประสบอุบัติเหตุไหมเคยแต่เจ็บก็จะเจ็บไม่หนักนะคะก็จะทุเลาเบาบางไปได้นะคะก็จะไม่ถึงขนาดแบบว่าโอ้โหเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วหรือว่าสูญเสียหนักมากทุพพลภาพไม่ถึงขนาดนั้นนะคะก็จะช่วยพยุงดวงเราอะให้ให้ทุเลาเบาบางนั่นเองนะคะเอ่อต่อไปก็คือเอ่ จะเป็นคนที่เหมือนกับจะมี อะไรวางแผนให้เราล่วงหน้าถ้าจะมีสิ่งไม่ดีหรือเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน คนที่จะเข้ามาหาเราเป็นคนที่ไม่ดียังไงเนี่ยนะคะเขาจะพยายามปัดป้องนะคะพระเกศคุ้มครองเนี่ยดวงจะพยายามปัดป้องนะคะในอนาคตที่เราจะคบกับคนคนนี้แล้วมันจะไม่ดีมันจะมาล้างผ่านชีวิตของเราให้ต้อง แย่ นะคะให้ต้องแบบตกทุกข์ได้ยากลำบากติดขัดนะคะแย่ๆทุกอย่างเนี่ยหรือจะมาทำให้ชีวิตของเราเนี่ยต้องเจอกับพยันตรายต่างๆนะคะก็ ท่านก็จะขจัดปัดเป่าออกไปพยายามปัดเป่าออกไปทั้งๆที่เราอาจจะผูกพันกับคนคนนั้นมากเราอาจจะรักคนคนนั้นมากแต่ก็จะมีเหตุให้ต้องเลิกลากันไปทั้งๆที่มันก็บางทีก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่มันใหญ่โตมากนะแต่มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เราไปต่อไม่ไหวแล้วอะนะคะมันรู้สึกว่า มันไม่ไหวอะทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่เรารู้สึกว่าเราให้อภัยไม่ได้แล้วเราก็จะเป็นลักษณะของการที่เราคงไปต่อไม่ไหว เพราะว่าเราไม่อยากเจอกับเรื่องแย่ๆแบบเนี้ยความรู้สึกแย่ๆแบบเนี้ยการนอนไม่หลับทั้งคืนการที่จะต้องมาปวดหัววิตกกังวลนะคะแบบนี้กับคนคนนี้อีกอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะคะเอ่อ อีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือเวลาที่เราจะเจอกับปัญหาอะไรเช่นเสียเงินเสียทองนะคะหรือความผิดพลาดอะไรที่เกิดจากความสับเพร่าของเราเนี่ยนะคะ บางทีนะท่านก็ช่วยนะก็คือขจัดปัดเป่าจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยในในเส้นทางที่เราจะเดินไปนะคะอย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งจองตั๋วเครื่องบินนะคะจะไปต่างประเทศปรากฏว่าจะต้องจองจากเชียงใหม่ไปลงที่ สุวรรณภูมิแล้วก็ต่อจากสุวรรณภูมิไปต่างประเทศนะคะปรากฏว่าไปทัวร์ปรากฏว่าเอเราก็จองจองเอ่อ ที่สุวรรณภูมินะคะจองไปลงสุวรรณภูมินะคะแต่ปรากฏว่าเอาจริงๆเนี่ยเขานัดเจอกันนะคะจะต่อเครื่องที่ดอนเมืองอ่ะเราก็จองเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็จะต้องไปทำการโอนเงินอ่ะสมัยแต่ก่อนเนี่ยจะต้องไปโอนเงินที่ ที่จุดนะคะไม่เซเว่นก็ต้องเป็นอ่า pay at post อ่ะเราก็ไปปรากฏว่าบาร์โค้ดอ่ะยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เข้าอ่ะไม่เสียเงินปรากฏว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปโดนตัดโดนตัดว่า โอนไม่ทันเวลาที่กำหนดอ่ะปรากฏว่าเราไปเช็คอ้าว ในโปรแกรมทัวร์เขาให้เราไปเจอที่ ดอนเมืองไม่ใช่สุวรรณภูมิแต่เราไปจองลงสุวรรณภูมิอ่าดังนั้นเรามีโอกาสที่เราจะตกเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยพังพลาดหรือว่าเสียเงินเสียทองไปปรากฏว่าเราก็ไม่ต้องเสียเงินนะคะไม่ต้องเสียเงินจองตั๋วผิดอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นเนาะสำหรับคนที่มีพระเกศคุ้มครองนะคะแต่เรื่องที่ไม่ดีก็มีนะก็คือเอ่อนอกจากโชคลาภเงินทองความแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะความสามารถพิเศษต่างๆนะคะความเฉลียวฉลาดหรือเอ่อความ เอ่อเป็นคนที่ช่างสอนนะคะช่างพูดอย่างเงี้ยนะคะก็จะยังมีในเรื่องของการที่เรื่องของความรักไม่ค่อยสมหวังเพราะว่าคนที่มีพระเกศคุ้มครองเนี่ยจะเป็นคนที่ ชอบสังเกตช่างสังเกตนะคะความช่างสังเกตเลยทำให้กลายเป็นคนขี้ระแวงดังนั้นก็จะระแวงนะคะระแวงคู่ครองคนรักของตัวเองถ้าเคยทำผิดแล้วจะไม่สามารถที่จะให้อภัยได้นะคะมันจะติดอยู่ในหัวใจมันลบไม่ออกมันล้างไม่ออกดังนั้นก็จะกลายเป็นคนขี้ระแวงเล็กๆน้อยๆระแวงผิดเวลาเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยอาติดต่อไม่ได้ระแวงมันเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่จู้จี้และขี้ระแวงเลยทำให้ความสัมพันธ์ความรักเนี่ยมันไปไม่รอดอ่ะก็หลายครั้งนะคะดังนั้นคนที่มีพระเกศคุ้มครองเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะเพราะเป็นคนขี้ระแวงเป็นคนขี้สงสัยนั่นเองนะคะและเป็นคนขี้สังเกตชอบสังเกตนั่นเองนะคะก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะสำหรับคนที่มีพระเกศคุ้มครองนะคะแต่ถามว่า ดีไหมโอเคไหมก็ชอบนะชอบนะคะเพราะว่าเราเราสามารถทำประโยชน์นะคะเราสามารถทำประโยชน์ให้กับคน ทั้งหลายทั้งปวงได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ถ้าเราเป็นคนดีนะถ้าเราเป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะมีศีลห้าประจำนะคะแล้วเราก็เป็นคนที่สร้างสมบุญบารมีสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะอย่างอาจารย์เองอาจารย์เป็นคนชอบทำทานนะคะทำทานแทบทุกวันนะคะมีความรู้สึกว่าชอบชอบมากๆกับการทำทานทำแล้วมีความสุขให้แล้วมีความสุขอย่างเงี้ยนะคะเราก็ทำแต่เราไม่ได้ทำเยอะแต่เราทำทุกวันเราทำบ่อยๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็คืออ่าใครที่ทำทานบ่อยๆการให้ทานนะคะการให้ทานเนี่ยก็จะเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภเงินทองก็ก็รู้สึกว่าหาเงินคล่องนะนะคะโชคลาภเงินทองเข้ามาได้ง่ายๆแต่เราอาจจะเป็นคนที่แบบทำน้อยๆอ่ะนะคะเราก็ได้มาเรื่อยๆได้น้อยๆยังไม่ได้ได้อะไรที่แบบตูมๆเพราะว่าเอ่อเคยอ่านหนังสือมาบอกว่าใครที่ถูกถูกรางวัลที่หนึ่งน่ะรางวัลใหญ่ๆได้เงินเป็นล้านหลายสิบล้านเนี่ยก็คือในอดีตชาติอาจจะเคยตักบาตรพระอรหันต์มาก่อนบุญก็เลยได้บุญเยอะบุญใหญ่นั่นเองนะคะเอเราก็ไม่รู้ว่าในอดีตชาติเนี่ยเราจะเคยตักบาตรพระอรหันต์หรือเปล่านะคะเราก็ยังไม่เคยได้รางวัลใหญ่ๆสักทีนะคะแต่ถูกรางวัลเล็กๆอะไรเงี้ยสองตัวสามตัวอ่ะก็มีบ้างนะคะ ก็แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆทำทานไปเรื่อยๆนะคะอะไรที่เป็นคุณงามความดีเป็นบุญนะคะเป็นศีลนะคะแล้วก็ยึดมั่นอยู่ในความถูกต้องยึดมั่นอยู่ในบุญบารมีความดีงามนะคะก็เชื่อเชื่อว่าจะส่งผลให้ชีวิตของเรานั้น มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะก็ นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะคือคนที่มีดวงมีพระเกศคุ้มครองนะคะสรุปเนาะดวงมีพระเกศคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายอุบัติเหตุแล้วก็ช่วยขจัดปัดเป่าเรื่องแย่ๆต่างๆหรือคนไม่ดีที่จะเข้ามาให้ให้ไกลตัวเราออกไปนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ทำบาปไม่ขึ้นถ้าทำบาปแล้วชีวิตจะตกต่ำนะคะจะถูกซ้ำเติมตกต่ำให้ชีวิตแย่อย่าหลวมตัวทำผิดหรือทำบาปไปเลยนะคะเพราะจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเลวร้ายมากๆจะถูกซ้ำเติมนะคะอย่างหนักหน่วงนะคะทั้งกายและใจนะ ดังนั้นคนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือคือเป็นคนที่ทำบุญขึ้นทำดีขึ้นนะคะ ทำแต่ความดีแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะก็เคล็ดเสริมดวงนะคะเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อแต่ยึดมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีคุณงามความดีต่างๆนะคะก็นับถืออย่างเดียวคือทำดีทำดีนะคะแล้วจะต้องได้ดีแน่นอนเชื่อในกฎแห่งกรรมนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ